การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่ายืน สิบหก วินาที วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า และส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรค เสียงดนตรีจะทำให้ผู้ฝึกผ่อนคลายและมีสมาธิในการฝึกเพิ่มขึ้น การฝึกหายใจท่ายืน มีตั้งแต่ หก เจ็ด แปด วินาทีไปเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบ วินาที การเตรียมตัว ผู้ฝึกยืนพิงฝาผนังเรียบในท่าพักตามสบาย โดยให้เท้าห่างกันเท่ากับความกว้างของสะโพก และห่างจากผนังเล็กน้อย ปลายเท้าแยกจากกัน มือข้างขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ หรือตำแหน่งใต้ราวนม ประมาณสองนิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น มือข้างซ้ายวางข้างลำตัวตามสบาย การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่ายืน สิบหก วินาที ข้อพึงปฏิบัติ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนฝึก การฝึกหายใจท่ายืน เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าในท่ายืน โดยให้ผู้ฝึกหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ท้องค่อยๆพองขึ้น ยกขาข้างขวาขณะที่เข่าเหยียดตรง และข้อเท้ากระดกขึ้นช้าๆ มากที่สุด จนกระทั่งขาขวาทำมุมกับฝาผนังประมาณ สามสิบ องศา ขณะหายใจเข้าเป็นเวลา ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที ขณะที่ยกขาข้างขวา เกร็งข้อเข่าให้เหยียดตรง และกระดกข้อเท้าค้างไว้ มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ สัมผัสถึงการคงที่ของท้อง ขณะกลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ สิบหก วินาที ยกนิ้วชี้มือข้างซ้ายมาวางหน้าปาก เพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆ พร้อมกับค่อยๆ ลดระดับขาขวาและข้อเท้าให้ผ่อนคลายลงช้าๆ มือขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลง ขณะหายใจออกช้าๆ สิบหก วินาที จนกระทั่งลดระดับขาขวาลงมาอยู่ในท่าพัก หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ถือเป็นการฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าหนึ่งรอบ การหายใจรอบต่อไป สลับเป็นยกขาข้างซ้ายขึ้น มือข้างซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ประมาณสองนิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของช่องท้องที่พองขึ้น มือขวาวางข้างลำตัวตามสบาย หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ท้องค่อยๆพองขึ้น ยกขาข้างซ้ายขณะที่เข่าเหยียดตรง และข้อเท้ากระดกขึ้นช้าๆมากที่สุด จนกระทั่งขาซ้ายทำมุมกับฝาผนังประมาณ สามสิบ องศา ขณะหายใจเข้าเป็นเวลา ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที ขณะที่ยกขาซ้ายเกร็งข้อเข่าให้เหยียดตรง และกระดกข้อเท้าค้างไว้ ให้ขาซ้ายทำมุมกับผนังประมาณ สามสิบ องศา โดยยกค้างไว้ในท่านี้ มือข้างซ้ายคงวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ สัมผัสถึงการคงที่ของท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ สิบหก วินาที ยกนิ้วชี้มือขวามาวางหน้าปาก เพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆ พร้อมกับค่อยๆ ลดระดับขาซ้าย และข้อเท้าที่กระดกไว้ ผ่อนคลายลงช้าๆ มือซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของช่องท้องที่ยุบลง ขณะหายใจออกช้าๆ จนกระทั่งขาลดระดับลงมาอยู่ในท่าพัก เป็นเวลา สิบหก วินาที หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าอีกหนึ่งรอบ การหายใจรอบที่หนึ่ง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สอง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สาม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สี่ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ห้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่หก หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่เจ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่แปด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่เก้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเอ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสอง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสาม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสี่ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบห้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบหก หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเจ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบแปด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเก้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ยี่สิบ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก่อนจะจบการฝึกในช่วงเวลานี้ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นลมหายใจไว้ แล้วลากเสียงสระเพื่อประเมินการฝึกลมหายใจ โดยการหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อา บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อู
อู
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อี บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ จบการฝึกหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่ายืน สิบหก วินาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังการฝึก